วันนี้เราจะมาทำอะไรนะอันนี้อันนี้คั้นน้ำส้มเหรออืมอันนี้เป็นของจากที่พี่สาวเราย้ายหอ ตอนแรกงงมากนึกว่าอันนี้เป็นที่คั้นน้ำส้มจ้านึกว่าแบบเอ๊ะมันใช้ยังไงวะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่รู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือที่ทำเกี๊ยว คือไม่รู้เรื่องเลยฮามากตลกตรงที่ตัวเองคิดว่ามันคือที่คั้นน้ำส้ม เดมเดี๋ยวจะทำให้ดูวัตถุดิบอุปกรณ์กันนะ ก็จะมีหมู บดที่ซื้อมาจากโลตัส อันนี้ก็ซื้อมาจากโลตัสเหมือนกัน ซื้อมาหลายวันแล้วไม่ยอมทำสักทีพอมาดู เอ้ยมันจะหมดอายุแล้ว ก็เลยต้องรีบทำ แล้วก็กระเทียม จริงๆก็ใส่รากผักชีหรือว่ากระเทียมเพิ่มขึ้น หมายถึงพริกไทยอะไรเงี้ย แต่เราใส่แค่นี้พอเพราะว่ากลัวฉุน รอบที่เราเคยทำมันฉุน ก็เลยอยากใส่แค่นี้ ต่อไปก็คืออันนี้จะมีส่วนผสมของ ซีอิ๊วดำ แล้วเราใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาลไปด้วย จริงๆน้ำตาลเขาให้มาใส่ในนี้แหละ แต่ว่าเราอยากใส่ภายในนี้เลย และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำมันงา น้ำมันงาหาซื้อได้ตามแบบห้างสรรพสินค้า ที่มันใหญ่ๆหน่อยอะเช่นแบบโลตัสใหญ่บิ๊กซีใหญ่อะไรเงี้ยถึงจะมี ถ้าเป็นแบบ เออเซเว่นไม่แน่ใจว่าจะมีแล้วอาจจะมีก็ได้นะ เราไม่แน่ใจน้ำมันงา และก็ น้ำ น้ำก็คือต้องทำเวลามาใช้กับแป้ง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันต้องใช้น้ำเพราะอะไร และก็อันนี้คือเครื่องทำเกี๊ยวแบบสำเร็จรูป มันทำได้จริงๆนะ เพราะว่าเคยทำมารอบนึงแล้ว อ่ะ ล้างมือมาแล้วนะทุกคน อย่างแรก ลืมบอกไปว่าเมื่อกี้เราใส่ไข่แดงไปด้วย เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวนะ แต่ว่าทำแตกก็เลยแบบใส่ไม่ได้แค่นี้น้อยมาก ก็ใส่ผสมผสมลงไปได้เลย แล้วก็อันนี้เครื่องที่เราปรุงไว้เมื่อกี้ ทีโรด แล้วก็ทำยังไงคะ ทำยังไงคะ ทำอาหารสิคะ คุกค่ะคุก ไม่ใช่ คนละคุก ทุกคนใครดูไอ้นี่บ้างอะไรนะ ติ๊กต็อก ของพี่จียอนกับพี่ฮั่นอะ ที่เขาทำเสียงซาวเองอะ ใครได้ดูมั่ง ใครได้ดูมั่ง เจ๋งมากอะวิ อันนี้คืออะไรนี้ แผ่นกันชื้นปะวะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใครรู้บอกหน่อย หรือเปล่า มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ เอาออกก่อน เอาออกก่อน มันชอบกระเทียมมากเลย รู้สึกว่า มันหอมดี แต่ว่าถ้ากินนี่อย่าเข้าใกล้ผู้ชายเด้อ รวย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 เห่าอีกแล้วครับทุกคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ หอมกลิ่นน้ำมันงามาก บอกเลยตอนนี้ อยากทำแล้วมันอร่อยเหมือนเกี๊ยวของ ซี พี เซเว่น อะใครเคยกินบ้าง ต้องเป็นแบบว่าของ ซี พี ด้วยนะ ที่มันจะอันละหกสิบบาท ที่ไม่ใช่เกี๊ยวอีกแบบหนึ่งอะต้องของแบบ ซี พี เลย อันนี้อร่อยจริง ถ้าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็ก็ชอบอยู่แต่ว่าชอบของ ซี พี มากกว่า เรียบร้อย อุ้ยเลอะ เอาหมักไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาห่อแผ่นกัน เรียบร้อยพอหมักหมูไปสักพักนะ นี่เห็นใส่ชุดนอนไม่ไม่ใช่นะ คืออาบน้ำแล้วนะอย่าไปคิดอย่างอื่นนะอาบน้ำแล้วแต่ว่าอยากเป็นกล้วยหอมก็เลยเอาชุดนอนมาใส่ มาเริ่มดูกันเลย จุ๊บจุ๊บนี่ดูน้องนะ วิธีทำก็คือเอาไอ้แผ่นเกี๊ยวเนี่ยจริงๆอ่ะบางสูตรนะเขาก็บอกว่าให้เอามีดเนี่ยมาขูดแป้งออกก่อนไม่งั้นนะมันจะมีแบบว่ากลิ่น มีแป้งขุ่นๆนะลอยอยู่ในน้ำซุปของเราเวลาเราไปต้มอะไรเงี้ยแต่คือ ขี้เกียจ <laughs> สั้นๆง่ายๆเลยครับขี้เกียจครับ นี่ก็คือเอาวางไว้อย่างนี้เอาแผ่นวางจุ๊บ เอ๊ะลืมช้อน เดี๋ยวมานะทุกคนแป๊บเดียว จวดมาแล้วครับวิ่งไปด้วยความเร็วแสง ตึ๊บ แล้วก็เอาช้อนเนี่ยตักหมูมาใส่ อย่าใส่เยอะเพราะอะไร เพราะว่าแป้นมันเล็กนิดเดียวเองใส่เยอะมันก็หล่นดิ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ใช่อะไรนะเสียงไอรวยค่ะทุกคน อยากกินนะเด้ทำเสร็จเอาให้กินนี่ แล้วนี่ที่ที่ถามว่าเอาน้ำมาทำไมก็เอาน้ำมาทาขอบขอบจุ่มน้ำ แล้วก็ทาขอบขอบตรงนี้ เพราะเวลามันปิดมันจะได้ปิดได้ง่าย แล้วก็ไม่ขาดนี่นะ แล้วก็ทำการปิดเลย เชะ ปุ๊บ หนึ่งสองสาม เทเดนเป็นไงเกี๊ยวน้อง นี่แล้วถ้าเราไม่อยากได้ขอบขอบแล้วก็ตัด ทีนี้เราไม่อยากได้ขอบขอบ ตัดออก เงอ ตัดผิด <laughs> เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะทำใหม่อันที่สองแล้วกัน ไม่ได้กลางมากมันทำอะไรเนี่ยในเยโบเอาใหม่นะ ตรงนี้เดี๋ยวก็วาง ทำดีๆทำดีๆตั้งใจสิ ใช่ไหมคะหมูหมูอยากดูพี่เบลล่าอ่าน้องหมูหมูอยากดูพี่เบลล่า แป๊บนึงนะ นี่ ทำดีๆค่อยๆทำสิ <laughs> บอกตัวเองก็เป็น บอกตัวเองแหละไม่บอกตัวเองให้บอกใคร ตึ๊บ เอาละนะ หนึ่งสองสาม หวังว่าจะไม่บง อุ้ยขอบฝั่งนี้ไม่ติดเลย เฮ้ยยากจริงๆแหละ เราทำอาหารไม่เก่งอ่ะ จึ๊บ นี่ เอาให้ขาดไปเลยอึ๊บกดแรงๆให้มันขาดจะได้ไม่ต้องใช้กรรไกรตัด เรียบร้อย เฮ้เด้ สวยกันเมื่อกี้ นี่ยังทำได้จริงๆถ้าเราไปนั่งพับทีละอันบอกเลยว่าทำไม่ได้แน่นอนหมายถึงเราอะทำไม่ได้ เรามันกระหลงโป้งเราไม่ให้ใส่ไส้เยอะเพราะอะไรหรือว่าถ้าใส่ไส้เยอะตรงนี้มันจะแตก ทำให้ดูมันจะแตกไง เพราะว่ารอบที่แล้วที่ทำมันแตกจริงๆ จุ๊บ เหมือนเดิมเลยครับวาง ใส่ไส้ ใส่เยอะหน่อย แอบเอาหมูแม่มาทำด้วยเนี่ยเขาจะว่าหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไรหรอก หมดก็ต้องซื้อใหม่ค่ะแม่ นี่นะ ไปแล้วนะ โชะ ไม่น่าแตกเลยว่ะ เออ ไม่แตกจริงด้วย ใส่ไส้น้อยเกิน อันนี้อาจจะสวยก็ได้ เอ๊ะ แตก เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยเห็นไหม ใส่ไส้เยอะแล้วน้องแตก ฝั่งนี้ก็แตก แต่อันนี้สวยอ่ะ อ้วนๆแล้วน่ารักจังเลย เหมือนหอย จุ๊บ ถ้าใครแบบว่าเสียดายแป้งก็ไม่ต้องมาฉีกออกนะ จริงๆมันก็กินได้ไม่ต้องฉีกออก นี้แบบว่าอยากทำให้ดูว่ามันมันก็ใช้ได้อะมันไม่ได้แย่เอ้ยแตก โอเค เดี๋ยวไปนั่งทำเรื่อยๆก่อนนะ จะเปิดอเจ้าให้หนูหมูดู นี่ มีเด็กนั่งรอดูอเจ้าอยู่ หนูหมู อ่านี่นะคะไว้ก่อน ก็อยากเอาไว้ก่อนแม่แม่ทำก่อน ทำก่อนนะ เอ้ยนึ่งก่อนนะ เมื่อกี้คือหิวข้าวมาก ลืมลืมถ่ายตอนกินไอ้นี่เลย เกี๊ยว เอาไปนึ่งก่อนแล้วเราก็เอาไปต้มต่อนะ และเนี่ยก็คือกินไม่หมด คือกินประมาณห้าชิ้นเอง มัน มันเยอะนะทุกคน แล้วเราก็ต่อกันด้วยที่เฉาก๊วยชากังลาว นี่ อร่อย ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ